ก่อนเบ่งคิดนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์แต่งให้แน่เด้อทุกคนยังบนรับบนนอนนะทีมงานาทุกคนสบายดีสบายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องสุข,ขสุขคนเจขาวกับเจขาวกับดอนลี่กิสิไปส่งนิต้าวันดา้าแล้วก็สิพาันลงตลาดเนาะทุกคน h I Everyone Everything สกเบล์ today tonight เนาะสบายดีอีกรอบนะทุกคนนะอันนี้ยังบัได้นอนกันเนาะคือเท้าก็เสียด้กลับบ้านเมือนี้เพราะว่าทีมงานเพิ่นก็ยังไหลอยู่นะไั้นอนดอลลี่แล้ววันดาอันนั้นแล้วก็สิไปส่งเนาะแล้วก็สิพักลงตลาดได้นอนอยู่บอบิีเพลงยังนี่เพลงยังนี่เนาะ โอ,นนะโอ้นิตาโซเสียงเนาะนะเพลงยังเพลงยังนิตาคิดเห็นใจมวลมวลคนเตะขาวหลายเนาะนิตาเพิ่งจะร้องเพลงนี้ ทุกคนประวัติเไม่ได้เคยถ่าย์ไม่ได้เคยถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนเวลาเขาไหลเนาะเท่ากันประมาณนี้แหละแต่ละมือเท่ายู่ดึกอยู่เ้ากันนี่มาเบิ่งหน้าหล่อๆของเบาจอนนะฮะหน้ามันก่อนเฮ้ยหน้ายังใสเนาะบันนี้มันใส่ยังใสหัวไปบ่เนาะวัดซันฝากส่งเอ็มจอนเห้ทุกคนเอาฝากอีกแล้ว ฝากซองเอ็มจอนเอ้าเ่ท่านฝากเลยท่านพี่เมื่อกี้ยังไปฝากบ่อันดับแรกทุ่อกี้๋ฝากซองเพิ่นในเด้อไอเอ็มจอนนช่ใช่เขับขึ้นอยู่ในไหนเนาะเออขึ้นอยู่อันหนาหายนะเขียนเป็นภาษาซื้อเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษเด้อไอเอ็มจอนยาวางเจวีเตอร์กนินตนนี้คนซับซับสไครป์เพิ่นกันยังบ่เล่ารอยเนาะล้อยกันยี่ร้อยเรนเวลาเพิ่นกันยังโบราณอยู่ประมาณสามพันคนสมมุติฝากไปซัพพอร์ตซ่องเพิ่นในเด้อเจ้ามาเพิ่นสี่อันนี้เพลงให้ฟังเนาะ

ตอนนี้ก็มาส่งวันดากับนิต้าครับต้องเรียนป่ะไปยังไปส่งนิต้าไปโดยโดยโดยตอนนี้ก็ไปส่งนิต้านะทุกคนหลังจากส่งวันดาเลยส่งนิต้าเลยเจ๊ครับไปตลาดไปที่ไหนไปทางไหนเฟินแนแหนำบ่จะอยู่ห้องใดให้เขาไปส่งเขาทางในบะหรือว่าส่งแถวๆนี้ บ่ไฮเดอกบไฮเดอไปเลยโบพวานเนี่ยแม่หามาสายห้องได้ห้องเจ้าบายบายไปบายบายไปแล้วทุกคนเด็กขาก็จะไ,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 ไปตลาดต่อกับดอลลี่นะทุกคน บ่ให้เสยนะวันวะดะจะเก,ก่งเติบจะส่งห,หงนุแล้วเขาแห้งมีแห้งแล้วก็ไปตลาดให้เพิ่นให้เพิ่นอยู่รถทา่าเ<ช>พราะว่าเพิ่นบ่ลงจะเขาก็ไปซื้อแป๊บหนึ่งว่าส,สะะื้ออยังแนี้โอ้ยเบียดให้จุ้งก็เดี๋ยวเบียดมืออยู่แต่มันนั่นแหละเพราะว่าครับมันบ่นนะมันบ่โทรมาดอกมันหนึกเอาปล่เพราะว่าเขาหูนิสัยมันอยู่มันหักเบอกอันนั้นเลย เออบออันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้อ่าเหตุท hey ี ell, ่เแบบว่าอยากเมือ่อตอนนี้ไก่ตลาดนะทุกคนพว่าติข้าวต้องตีงข้าวกับซื้อซื้อข้าปลกของต้นไปให้นอนน่องอะไรีข้าวซื้อเมื่อปาลาเมื่อปลาแล้วกับโบนี่อ<ด>ัิมาไวไปฟุนาซิยูมดเดือนมุดเดือนสิกับประมาณที่หนึ่งที่สองประมาณนั่นแหละถ้ามีกสิ้ไปอุบลได้แต่มันนั่นนั่นแหละ เพราะว่าอยู่เพื่อนก็อยู่กันสองคนกับเอื้อยกับน้องเพม่นแล้วกับพ่อนะเพราะว่าน้องเพื่อนเสียอาจจะไปเฮดบุญหรือว่าไปเที่ยวเพล่นแหละแล้วโดนๆเพลินไปเธอหนึ่งเด็กก็ยาให้เพลินเป็นห่วงห้างขันลูกเพลินอยู่เพื่อลูกเพลินอยากไปน้ำเด็กกับบนเน่นะขันทัเมื่องเลวลูกเพลินไปน้ำเอาลูกสองคนไปหลิดน้ำเด็กขันลูกเพลินอยู่ก็ได้บอสุตดวะได้เขาเขาแบบคายเครื่องเขาก็ตามภาษาเด็กน้อยแล้วเขามีแต่อยากไปอยากไปนะ เมนเมนนี่ทุกคนอันหนึ่งเจ้าขามาเธอใดกวาสิถ่ายก็ไปถ่ายมันนี่จะถ่ายเลยน,นี่วงเวียนปักซีวงเวียนปักซี<ม>ไปเบิ่งน้ำการา์ดมาเจ้าขาวซื้อๆยังเหน่ไปฝากนะทุกคนว่าสิตลาดเศร้าดาวเฮืองมียังเหน่นางเอกคุณตูนางเอกไม่อยู่ตลาดเศร้าเนบ่อมาสิเฮ็เนาะอาสิเฮ็น ทันเ็นแล้วก็สิถ่ายแวบๆเขาพันถ่ายเบมาเป็นคนเขาสิถ่ายเอวีเลยในใจเขาบอกว่าอยากให้เพื่อนเมื่อยจะหนีนะเพราะว่าเขาสิกินอันนั้นเขาสิกินเบย์มืันีอกินเบย์มนเขาบอกอยากให้เพื่อนเมื่อยแกอยากกินอยู่บอกว่าเป็นคนบอกกินเบย์โอ้ยก็ได้ถ่ายคลิปก็ได้ถ่ายคลิปนะอันนี้ฮะับหอดตลาดเศร้าปักเซ่นะทุกคนอันนี้หอยอันนี้หอยยังไง น้อยๆนะกับใจเดินะเจค้าสิเลาะเบิงว่าเจค้าสิซื้อยังเน่อนเออข้าจะเริ่มมือหมดแล้วเพราะว่าข้าจะมาขายใจเศร้าสิเป็นเลาะแทนเน่นี่ตลาดเศร้าปักเซ ันจะขายพักสอบพักสดนะทุกคนลองบอกมาไหมปลาคุยน้งงวนงงวงงวเซนสามดูเป็นธาหมเนียมชัได้ยังนะทุกคน นี่เป็นใคยใครทำมาโลไทยนี่ชุดแพงแท้รุดเท่าไรเี้ยรุดเท่า่ะรุดแล้วซื้อหลายโลอยู่ไหเอากาใานนะเอาหกจ้ะ ่ซื้อหาโลได้บปล่ามันได้แล้วเอาก็ได้อ่าเป็นทงละโลเด้อคือขม่าตัดเต็มเด้อคือขม่ากันทุกคนโลหนึ่งทำวันไล่ถาบึ่งทอดสบเนี่ยครับบะทอดกับะันตีบะทอดถานไส นา่าจะเป็นเล่าเบ่งบันเนะถ้าจะก็ึ้นจากโมงเลยบ้านบ่ายบ้านบานะ่นายเนาะส่วนไลฟ์ขายพักขายยังอ๋อตลาแรงู่ฟังนั่นต่อเออออกไปครับพูนโอ,อ้ห6ห้าสามสิบสามเซนสิบเนาะฮะหกสิบสองห้าโลสามเซนิ 3, 30, ต้นงใส่ไง,งอันนี้ต้นนี้เพิ่นผสมน้ำ<ใ>นต้นนี้คนะต้นนี้เอาข้าวเมือดเมือดเป็นผัวข้าเมือดเ,เ,เซนูดเดนะี๋ยวนี้ต้นนี้ได้ขึ้นเดียวไปนี่มันมีกิน,น,กนอันนี้ข้าเมือดขาวกระชายตองฟิตตุ่งเลยเฮ็ดท้ายตลอดปีสิว่ะเ,เ,เอาเฮ็ยย<อ>ดยำยูบันนะคอยเห็นเขาอันเนี้เขา เขาาหเฮเมืดแล้วเขาก็ปลูกโลดข้าววานเขาซิ่งคือไปแท้ๆทออะไรผักกรนไล่ๆะพันี่สามเจ็สี่สิบห้า กบปะนับก่อนโอเคโอเคกำนังมาเอาเด้อมาสปัสสมก่อนนะทุกคนโอ้ยมาเจออีกเลยเนาะไปเศร้าบ่จะบอกมันตัวน้อยครับอหมักตัวน้อยนี่ไซส่ตัวใหญ่เหมือนไรเนาะ โลเท oh, huh? ่าไหร่โหแพงหกสิบจะบอเต็มโลฮทคันไดจะเอาสองโลเซนซ่าเลยซื้อไม่นอกคันแชบรอบนาซื้อได้บอคันเอาเพราะว่าลายคันได้ล็เอาโ้ยคันฮักก็เอาห้ซื้อให้ซ UH pues ื้อันเทิได้านน่ะ ตักเป็นโลเด้อขอไปติดซึ่งกลางคอยนั่นได้นี่เพราะว่าคอยอันนั้นอยู่บ้านน้ำเป็นไรวะโลเท่เจ้าอันเด๋โวยเป็นตัวน้อยเท่แล้สกาวโลเดียวเลยมันเป็นโบมักตัวน้อยไม่ทอดแต่มันนั่นน่ะ โลเดียวก็ได้ของเจ้าสองโลนะทุกคนนะขับใจขับใจแปลงกันเดลยเลยจักซิซี่ยังไปฝาัไปต้อนกันีกนะทุกคนหาก่อนของกระล้าลายถ้าได้ปละสบนะ ผสมซองโลบ่มี้นไลฟ์เขาจะพายพักพายอย่างเนาะตลาดท้าววันใหญ่กับวันใหญ่เป็นใดจะรวยนะเดี๋ยวไปก่อนเลย กบมีอย่างอันีกับดังคิมนะทุกคนจพามาหลอดตอลาดอบากบแต่งอ,อย่างปญยอนปะปานางลูกไทยปานางจับใจเด้มัน่ขาขเมาก่อนนะมัดกระบองเนาะ ตัวเครื่องโดดรดจะไปใส่นีแ่แหละวะมุมมีอย่างคนจะขายเนานะระเซงเนาะมากลินไม้เอาตอบของกินกล้าหิบหา เ,เ,เขาเมาเขาเมาโลหกสิบประบ,บแพงาา 62, าาาภาวะโลหกสิบสองเพราะเ่าันท้ายหกสิบ้าต่อคนหกสิบสองเออแทนมีนนะเ,เมีอ,อยน่ะนะหมูอ่างหื้ปักเิ่งเอาไปใส่ยังทุกคน เพราะว่าเสรไปแหวกเอาอันนั้นเอายงางเกาะช่วยนะอดหล่ามันได้ยางกสีได้กราบถึงกทุกคนเพราะว่าต้อนรีบเป็นที่จอดรถดูใส่ อย่างไปก่อนอย่างไปตลาดแรงเพื่อจะจอดบอลนะเพราะว่าจอดนี่ยันข้าเจ้าอันนั้นนะเชข้าเจ้าห้สั่งเพิ่นแล้วเพราะว่าก่อนไปตลาดเพิ่นหักคิดเนี่ยบอลแล้วนะทุกคนเนี่ยกว่ามาปุ๊บลงลรถปับเลยเสียเอานะนี่เป็นธงแบบนี้เดี๋ยทุกคนผู้ใดไม่อยากมาก็มาสั่งซื้อได้เดอ้อเพิ่นฝากอยู่นะทุกคนเนาะ เพื่อโทเพ่นกษสิข,ขืนในเีนี่แหละ,ะผู้พดอยายมากินแกนอยู่หลังอยู่หลังเดิยนยน้างเดิยนยนเนาะแถวคันเกิงนี่แหละอ่าซ่อนใส่ทงรวมกันมันในย,ยังทงหนึ่งสว่ขินเลาอาไะ,ะเห็ดยังมือนตอนโทรหาฮะ รถับจอดขับจอดซื้อแล้วเฮก็ตัดมาตอนนี้ก็กลับบ้านเลยนะทุกคนนะหลักายเบิกไว้ที่เขาได้ยังไปฝากพ่นเน่ทางบ้านเนาะเพราะว่ามาแล้วกลับแลวก็ต้องมีของฝากของต้อนแหละมันจังคือฮาก็มีคนขับรถไคขับรถไฮคือเก่าสวยรวยได้อยู่เต้ คองเข้าก็ได้ทั้งหลังเลยได้เขาปากของต้อนเลยนะทุกคนนะก็สบายใจครับลดเมื่อค<ม>ันบมบสื้อกับจะไกลอยู่เน,ะ<ม>น,นาะเข้ามาเลยกับแต่บได้ยังหลายได้ขราบเมากับปลาสม้มกับสวดขีลาเลยพอในเห็นเขาจะกินเนี่ยคันอย่างอื่นมันกับบมีนะ<ม>ไปเดินตลาดนะทุกคนเนาะทุกคนคลิปนี้ก็ถือว่าบสือ่อของปากของต้อนเลยจังได้การสิเด็กจบต่านี้นะ ฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไคร์ใยเด้อที่สำคัญกับฝากบังโฆษณาเขาแนะ่เนาะฝากติดตามคอมเมนต์มนยังเข้ามาได้เนาะอยากให้เห็ดแนวดประมาณใดเนาะเหตุคลิปนะเฮากับบังเถ้เฮากับถ่ายชิบิตประจำวนันเขาเรื่อยๆเลยเลยนาะว่าเขาแต่ละมือว่าเขาเห็ุยังเขาไปซ้ายเขาเห็ดอยากให้เห็นนั่นะนะทุกคนขอบคุณหล,ลา่อยเรื่อบ๊ายบายสบายดี